สวัสดีครับ เมธัส จันทวงศ์จากเรื่อง TEMPERATURE ครับ เรื่อง TEMPERATURE เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ชีวิตประจำวันของคนเราทั่วๆไปฮะที่ส่งผลถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ แล้วก็มีเรื่องของคาร์บอนฟุตปรินท์ด้วย
ชีวิตประจำวันทั่ว ๆ ไปก็ตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟัน
แล้วก็เตรียมตัวไปทำงาน แรงบันดาลใจก็มาจาก สิ่งรอบตัวครับ สิ่งที่เห็นในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เป็นเรื่องง่ายๆที่เราเจอ ก็เอามาคิดต่อ แล้วก็เอามาเรียบเรียง ตอนนี้สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงหรือ climate change ก็เป็นปัญหาที่ทุกคน รับรู้ได้ โดยที่ไม่ใช่เรื่องยากหรือเรื่องซับซ้อนอะไรแล้ว แล้วก็เป็นภาษาที่สากลไปแล้วทุกคนสามารถเข้าใจได้ ในประเด็นนี้นะครับ แล้วก็อยากจะให้ คนตระหนักถึงเรื่องนี้ให้ มากๆ เพราะว่าสำคัญกับชีวิตของเราด้วย